สวัสดีครับ สกายเทคชอป Automotive Technology วันนี้เราจะมาชมวิดีโอสาธิต การซ่อมหัวฉีดคอมมอนเรล นะครับ ในที่นี้ก็จะนำเสนอของ ผู้ผลิตชิ้นส่วน คอมมอนเรลชั้นนำของโลกนะครับ บริษัทเรเดตของอิตาลี นะครับ ซึ่งเขาได้จัดทำวิดีโอตรงนี้ไว้นะครับ ในภาคภาษาอังกฤษ ทาง สกายเทคชอป ก็ได้ดำเนินการนำวิดีโอนะมาแล้วก็มาใส่เป็นซาวภาษาไทยนะครับ เพื่อให้ เราได้เข้าใจกันนะครับ นะฮะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ตรงนี้ นะฮะบริษัทเรเดตเป็นของอิตาลีนะครับ นะครับเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ จะมีเครื่องมือที่จำเป็น นะครับ ซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันสักเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้จะเป็นโครงสร้างของ หัวฉีดนะครับ ในนี้ก็เป็นหัวฉีดของเดนโซนะฮะ 095000-580 นะครับ เป็นรหัสของหัวฉีดเดนโซนะครับ นะครับก็จะโชว์ชิ้นส่วนภายใน นะครับ ที่เราคุ้นๆกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นหัวฉีด แบบโซลินอยด์ นะครับ เริ่มต้นก็จะเป็นการโชว์ เครื่องมือที่จำเป็นนะครับ ซึ่งทางเรเดตเขาก็จัดจำหน่ายเครื่องมือเหล่านี้ด้วย นะครับ สำหรับของเราเองเนี่ยเราจะใช้เครื่องมืออีกลักษณะหนึ่งที่มี รูปร่างคล้ายๆกันนะครับ ตรงนี้ก็จะให้ดูเป็นไอเดียนะครับว่าการถอดซ่อมหัวฉีดเนี่ยมันมีไอเดียกันยังไงนะครับ มีการทำงานยังไงบ้างนะครับ มีค่าอะไรที่ควรระวัง นะครับ เริ่มต้นนะครับ สังเกตว่าตรงนี้เขาใช้ปากกาธรรมดาเนี่ยนะครับ แต่ว่าตอนที่จับหัวฉีดเนี่ยไม่ได้ใช้ปากกาจับนะครับ จะมีอุปกรณ์พิเศษสำหรับหัวฉีดโดยเฉพาะนะครับ ล็อกไว้นะฮะ พอดีหัวฉีดเลยนะครับนะ ก็ดำเนินการถอด หัวคอยออกก่อนนะครับ ตรงนี้เขาก็จะโชว์ว่าเขาใช้เครื่องมืออะไรนะครับ เป็นการโฆษณาขายเครื่องมือ ไปด้วยในตัวนะครับ ถอดมาทีละชิ้นทีละชิ้น นะครับ ตรงนี้ก็เครื่องเป่าความร้อนนะครับจะใช้เป่า บล็อกตัวนี้นี่มีทั่วไปนะครับ ตัวนี้ใช้ความร้อนเป่านะครับเพื่อให้บริเวณนี้เนี่ย ขยายตัวนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยใช้ อุปกรณ์พิเศษนะครับ ตรงนี้พิเศษนะครับแต่คอนี่ไม่พิเศษนะครับ เคาะเบาๆนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้นี่จะเป็น3ขานะครับหมุนลงไปนะครับ นะครับออกแรงนิดนึง สังเกตนะครับ เมื่อกี้เห็นมีถาดอยู่นะครับนะฮะก็จะถอดชิ้นส่วนมาทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับแล้วก็วางแยก จัดเป็นชุดๆไว้นะครับหัวฉีดมีหลายหัวเพราะฉะนั้นเนี่ย ถอดมาก็ต้องเป็นหัวใครหัวมันนะครับ เห็นไหมฮะตรงเนี้ย ก็จะวางเป็นชุดๆอยู่ ตัวนี้เคาะนิดนึงนะครับ บอกว่าให้เคาะนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นการถอดปลายนะครับเมื่อสักครู่นี้ถอดบริเวณ ด้านบนด้านคอยนะครับตรงนี้จะเป็นการถอดที่ ปลายนะครับ ถอดปลอกหัวฉีดออกมานะครับจะถอดปลายเปลี่ยนนมหนูนะฮะ นะครับก็จะถอดมาเป็นชิ้นๆเลยนะครับนะฮะ นะครับจัดเป็นชุดๆนะครับเดี๋ยวชุดนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับจะเอาไป ล้างด้วยเครื่องล้างอัลตราโซนิกนะครับเนี่ยนะครับ เหตุผลว่าทำไมต้องมีเครื่องต้มหม้อเครื่องต้มหัวฉีดนะครับที่เขาเรียกว่าเครื่องต้มหรือหม้อต้มหัวฉีดนะครับ เอาชิ้นส่วนเหล่านี้ไปนะครับ จริงๆชิ้นส่วนนี้ต้องระวังนะครับเป็น คอยนะครับไม่ควรจะเอาเข้าหม้อต้มนะครับ แต่ในนี้เขาจัดเป็นชุดไว้ นะครับ ก็จะได้ไม่สับสนกับหัวฉีดหัวอื่นเพราะว่ามีหลายหัวนะครับที่ต้องทำงานนะครับก็จัดเป็นชุดไป นะครับก็ไปเข้าเครื่องล้างอัลตราโซนิกนะครับเอาตัวมันด้วยเสื้อมันด้วยนะครับไปแล้วนะครับ เนี่ยครับเครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องอัลตราโซนิก นะครับ cleaning tank เสร็จแล้วนะครับใสแจ๋วมานะครับ ตรงนี้หัวคอยนะครับ ก็จะ มาดูว่ามีสภาพพลาสติกหรือว่าเขี้ยวสายไฟเขี้ยว connector เนี่ยครับ เสียหายอะไรหรือไม่บิดงอหรือไม่นะครับเสร็จแล้วก็ทำการเช็คโอห์มนะครับ ใช้มิเตอร์นะครับมัลติมิเตอร์ธรรมดาเนี่ยนะครับมาเช็คนะครับตัวนี้นะครับเช็คโอห์มนะครับ ซึ่งค่าความต้านทานของคอยเนี่ยนะครับต้องอยู่ที่ประมาณ 0.5 ถึง 0.7 โอห์ม นะครับ นะ มิเตอร์ธรรมดานะครับค่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ คือมีความต้านทานถ้ามันช็อตมันก็ไม่มีความต้านทานนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะเอาแผ่น พวกชิ้นส่วนต่างๆแล้วก็สปริงตัวนี้ก็ดูว่ามันสึกหรอไหมนะครับ ดูจาก แล้วก็เม็ดบอลนะครับที่สำคัญตรงนี้นะครับดูว่ามันมีการสึกหรอไหมบิ่นไหมนะครับดูจากตาด้วยตาเนี่ยก็รู้นะครับใช้แว่นขยายนะครับปกติต้องใช้แว่นขยายนะครับ เมื่อกี้เราเห็นที่เขาทำงานเขามี microscope เลยนะครับ มีกล้อง microscope เลยนะครับในการทำงานนะครับงานนี้ต้องละเอียดนิดนึงนะครับ นะครับ ตรงนี้ที่ใส่ บอลลงไปนะครับ ตรงนี้ต้องสไลด์ได้ลื่นคล่องตัวนะครับและต้องชิ้นส่วนต้องไม่เสียหายไม่มีบิ่นนะครับ ตรงนี้คือแผ่น orifice นะครับ ต้องราบเรียบแบบนี้นะครับลักษณะอย่างนี้นะครับเรียบนะครับต้องไม่มีรอยขนหรือรอยแตกร้าวหรือว่าอุดตันหรือว่าสึกหรอบริเวณที่ลูกบอลไปกดนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ต้องดูแล้วสมบูรณ์นะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ซึ่งเราสามารถดูด้วยตาเปล่าเนี่ยได้นะครับ ใช้แว่นขยายนิดนึงนะครับ ส่องเข้าไปนะครับ ส่วนแกนนี่ก็เหมือนกันนะครับสไลดิ้งตัวนี้นะครับ ตรงนี้จะต้องไม่สึกหรอ นะครับ เราต้องไม่เป็นเส้นนะครับ ถ้าเป็นเส้นก็จะเก็บน้ำมันไม่อยู่จะรั่วนะครับ รั่วมาตามแกนนะครับ ถ้ามีการสึกหรอเป็นเส้น นะครับ ก็ควรจะเปลี่ยน นะครับ สำหรับปล้องต่างๆเนี่ยครับ จะมีหน้าที่ในการเก็บน้ำมันด้วยนะครับนะฮะจะมีปล้องที่เป็นสำคัญสำคัญ อย่างตรงนี้เขาชี้ให้ดูบริเวณนี้กับบริเวณนี้ นะครับ จะเป็นส่วนที่สำคัญสำคัญนะครับ ถ้าเป็นเส้นๆสึกไปหรือว่าความเป็นเงาของมันเนี่ยหายไปแสดงว่ามันสึกหรอไปนะครับ ก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ บริเวณนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นเครื่องมือในการถอดกรอง นะครับ ซึ่งเราไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ เครื่องมือเหล่านี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราพักตรงนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาในส่วนหน้าอีกตอนหนึ่งนะครับ